อันแหนแดงให้เป็ดบ่
สวัสดีจ้า ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ตำบลคันไร่มื้อนี้ได้มีโอกาสต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากองค์การบริหารส่วนตำบลโนนค้ออำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษโดยการนำของนายกรีธาเครือคุณ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนค้อเพื่อได้นำพี่น้องเขามาศึกษาเรียนรู้ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศสดๆข้างในพร้อมๆกันจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านนายกค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายกรีธาคือคุณครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนค้อนะครับอำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษครับ มื้อนี้ได้นำคณะนะครับ มา ศึกษาดูงานนะครับบ้านหมอลำทำการเกษตร เกษตรพอเพียงนะครับ ตามฮอยพ่อหลวงของเฮานะครับมื้อนี้ก็ ทางคณะและก็ทางเจ้าหน้าที่ผู้ศูนย์นะครับผู้โรงเรียนน้ำมะเกลือนะครับตลอดจนสมาชิก ทุกท่านนะครับ ได้มาเยี่ยมชมนะครับ ในการบริหารจัดการของบ้านหมอลำทำการเกษตรนะครับ สวนเพิ่นนะครับ รู้สึกว่าครบทุกวงจรครับเพิ่นได้รับรางวัลนะครับ2 ปีซ้อน ซึ่งนะครับ สวนของเพิ่นนะบ่ได้ไกลจากพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษของเฮานะครับ ถือว่าอยู่ใกล้นะครับ มาเยี่ยมชมได้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นทางผ่านของ พัทยาหน่อยนะครับสิรินธรของเฮานะครับ ซึ่งพี่น้องผ่านไปผ่านมานะครับมาเยี่ยมชมได้นะครับ ซึ่งนะครับ จะได้เห็นการบริหารจัดการนะครับ ในทำการเกษตรของเพิ่นนะครับ ยอดเยี่ยมมากนะครับ แล้วก็ได้เฮาสามารถไป ใช้ในการดำรงชีวิตเฮาได้อย่างสบายครับ การประทับใจนะครับ ได้มาชมแล้วก็น่าทึ่งว่า เป็นหมอลำจังไดจังมาเฮ็ด เกษตรได้ขนาดนี้นะครับ บริหารจัดการได้นะครับเพิ่นเอาเวลาใดไปทำการเกษตรนะครับ ซึ่งบางมื้อเพิ่นก็ไปเป็นหมอร้องหมอลำนะครับ แต่ว่าเพิ่นสามารถทำได้นะครับมื้อนี้มาเกือบ100ชีวิตครับผม
เกือบ 100ชีวิตเลย
เกือบ 100ชีวิตนะครับ
นะคะ แล้วก็ มาเห็นแล้ววิถีชีวิตการดำรงชีวิต สภาพพื้นที่
พื้นที่นี่ขายอยู่ครับ แต่การบริหารจัดการเนี่ยคนละอย่างกัน เพราะว่า เพิ่นจะส่วนมากเพิ่นก็จะทำการเกษตรปลูกข้าว
ปลูกพืชเชิงเดียว
เชิงเดียวครับ เพิ่นบ่ได้เฮ็ด
อ๋อ
แบบผสมผสานแบบเศรษฐกิจพอเพียงแบบนี้
อืม
ส่วนมากเพิ่นก็จะทำไร่ทำนา ปลูกข้าวโพดปลูกมันนาเดียวไปเลยสินะครับเพิ่นบ่ได้เฮ็ดสวนผสม
ค่ะ พอพามาเบิ่งแล้วบัดนี้คิดว่าแนวคิดพี่น้องสิเปลี่ยนบ่คะท่านนายก
แบบ ผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยน เพราะว่ามันเป็นการแบบ น่าจะเป็นการสร้างรายได้ให้กับครอบครัวและกับชุมชนได้เป็นอย่างดี นะครับ
พาพี่น้องมาเอาแนวคิดเนาะค่ะเนาะ
พาพี่น้องมาเอาแนวคิด
สนุกสนานเนาะค่ะมื้อนี้ท่านนายก
สนุกสนานได้ฟังหมอลำพร้อม
ค่ะ
สองก่อน
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะท่านนายกมีข้อเสนอแนะกับสวนหมอลำทำเกษตรดีบ่คะว่า
คุณ
สิให้ไปในทิศทางแบบใดจังซี่นะค่ะมี คำแนะนำดีๆบ่คะ
สำหรับคำแนะนำ ย้านบ่กล้าแนะนำเพราะว่า
บ่เป็นหยังค่ะแนะนำมาเลยอยากให้ย่างต่อหรืออยากให้หยุดจังซี่นะค่ะ
อยากให้ย่างต่อครับเพราะว่าอาจจะได้พาคณะมาเยี่ยมชมอีกครั้งต่อไปก็เป็นได้เพราะว่าสิ่งที่ทางสวนหมอลำทำการเกษตรเฮ็ดมาแล้วเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็อยากให้สานต่อไปเรื่อยๆแล้วก็อยากให้ได้รับรางวัล ปีต่อไปอีกนะครับ
ค่ะมื้อนี้ก็ขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนค้ออำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษบ้านพี่เมืองน้องเนาะค่ะเนาะ
ครับบ้านพี่เมืองน้อง
ขอบคุณหลายๆที่มาเติมเต็มกำลังใจให้กับหมอลำทำเกษตรหวังว่าโอกาสหน้าทางสวนหมอลำทำเกษตรเฮาสิได้มีโอกาสต้อนรับคณะจากทางพี่น้องทางอบต.โนนค้ออำเภอโนนคูณพี่น้องจากศรีสะเกษนะคะขอบคุณหลายๆมื้อนี้ขอบุญบารมีพ่อหลวงรัชกาลที่9รัชกาลที่10แล้วก็องค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าคุ้มครองพี่น้องชาวอำเภอโนนคูณพี่น้องอบต.โนนค้อสุขุสุคนเดินทางปลอดภัยเด้อค่ะท่านนายกขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมยามค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ